โปรเกรสต้องการกลับมาเป็นแชมป์โลกอีกครั้ง โดยล่าสุดนั้นเรจิส โปรเกรสอดีตแชมป์โลก WBC พิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนการชกกับทางแจ็ค แคทเทอรัลในคืนวันเสาร์ที่จะถึงนี้ว่านี่เป็นไฟต์สุดท้ายที่ผมมีสัญญากับ Matchroom แต่ผมชอบทุกอย่างเกี่ยวกับพวกเขา และผมน่าจะกลับไปหาพวกเขาอีกครั้ง ช่วงเวลานี้มันสำคัญมากสำหรับผม และบางทีผมอาจจะหลงไปกับความสำเร็จ ไฟต์นี้ผมอยากชนะมาก มันจึงทำให้ผมจะต้องออกไปที่นั่น และสนุกไปกับมัน แต่ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย ผมไม่รู้ว่าต่อไปมันจะเกิดอะไรขึ้น เรจิส โปรเกรสกล่าว สำหรับทางโปรเกรสนั้นเขาเป็นนักชกชาวอเมริกันในวัย สามสิบห้า ปี เจ้าของสถิติการชกชนะ ยี่สิบเก้า ครั้ง ชนะน็อก ยี่สิบสี่ ครั้ง เขาแพ้ สอง ครั้ง ซึ่งการแพ้ครั้งแรก เขาแพ้ให้กับทางจอร์จเทเลอร์ ด้วยคะแนนเสียงข้างมากเมื่อปี สองพันสิบเก้า และในเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสาม เขาก็แพ้คะแนนเอกฉันท์ต่อทางเดวิน ฮานีย์และทำให้เขาเสียแชมป์โลกพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ของ WBC ไป โดยทางโปรเกรสเขาได้กล่าวอีกว่า ผมต้องการ rematch กับเดวิน ฮานีย์สักวันหนึ่ง แต่ผมก็รู้ว่าผมต้องทำงานหนักมากขึ้น เพื่อไปให้ถึงจุดนั้น และการเอาชนะแคทเทอรัลได้ในไฟท์ที่จะถึงนี้ มันจะเป็นจุดเปลี่ยน และทำให้ผมกลับมาอยู่ในเส้นทางของแชมป์อีกครั้ง เรจิส โปรเกรสกล่าวนั่นเอง